มูอย่างไรให้ปัง แล้วการ Manifest กับการมูคล้ายกันอย่างไร วันนี้พามารู้จักกันค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระดายูนิเวิร์สนะคะ ช่องที่ช่วย guideline ผู้คนนะคะ ที่กำลังหาคำตอบนะคะ หรือติดปัญหาด้านไหนนะคะ วันนี้หนูเองก็จะมาช่วย guideline ให้กับทุกคนนะคะสำหรับ topic วันนี้นะคะ มาจากต่อเนื่องมาจากการที่ไปปฏิบัติ และก็ได้รับสารต่างๆ ในขณะที่ปฏิบัตินะคะ เป็นการตกผลึกนะคะ ก็ ปิ้งแบบขึ้นมานะคะ จะมาบอกนะคะสำหรับใครที่ manifest มานะคะเรียนทั้งกฎแรงดึงดูดมานะคะ ทั้งเคยแบบมูเตลูหรือ อธิษฐานจิตอะไรนะคะ และยังไม่สำเร็จนะคะ ลองมาฟังเรื่องนี้ดูค่ะ ใครนะคะที่เคยติดตามหนูมาก็จะรู้ว่าหนูนะคะ มาจากสายมูนะคะ และเวลาหนูมูนะคะทำไมถึงสำเร็จนะคะ เป็นเพราะว่าหนูเข้าใจในเรื่องของการวางใจค่ะ การวางใจของหนูเนี่ยก็คือการไม่คาดหวังหรือการปล่อยวางนะคะ ในสายพลังงานหรือสายจักรวาลนะคะ ส่วนที่หนูไปตกผลึกมาเนี่ย มาวิคิดวิเคราะห์ว่าทำไมเวลาคนเรานะ มีเรื่องนะคะ มีปัญหานะคะ ต้องการหาที่พึ่ง และทำไมเราถึงต้องเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นเพราะว่า เราเชื่อไงคะ เราเชื่อว่าท่านนะคะ มีจริง ท่านสามารถช่วยเราได้จริง และเราวางใจอะค่ะ ที่จะให้ท่าน ช่วยเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้ ซึ่งหนูบอกเลยว่าใครจะว่าหนูมูและงมงาย หรือใครจะว่าหนูทำไมยังต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอยู่ก็แล้วแต่ แต่หนูจะบอกว่าในวันที่หนูไม่มีคนนะคะ ไม่มีคนหนูมีแต่ท่านนะคะ ในวันที่หนูล้มลงก่อนที่หนูจะมาถึงจุดนี้ค่ะ หนูมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ชีวิตนี้ไม่เคยเป็นภาระใครนะคะ นอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อาจจะดูแบบว่าทำไมถึงต้องพึ่งนะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะคะ ว่าหลังจากที่เราตื่นรู้แล้วเนี่ย แล้วเราเริ่มจะไม่พึ่งมิติที่สี่แล้วนะคะ แต่ว่าการเชื่อมโยงของเราอะค่ะ จะเป็นในเรื่องของการปฏิบัตินะคะ ก็คือการปฏิบัติพวกสมาธิการแบบสร้างบารมีนะคะ ทำบุญกุศลทำความดีช่วยคนอะไรช่วยกับท่านไปแบบนี้เนาะ แต่หนูอะค่ะไปตกผลึกอย่างนึงว่าเออทำไมตอนเรามูนะเราแบบเชื่อสุดใจเราแบบเออนู่นนี่นั่น แต่ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินว่าการ manifest อะค่ะ การเอ่อ ขอร้องขอกับจักรวาล การอธิษฐานจิตหรือการอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่เราทำแล้วเรายังไม่ได้ผลเป็นเพราะว่าอะไรใช่ไหมคะ เป็นเพราะว่าเราไม่ได้เชื่อใจตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่เวลาเรามูใช่ปะเราเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระดับ มหาเทพนะคะ เป็นสายไหนก็แล้วแต่ค่ะของหนูนี่ พระเกจิอาจารย์ หรือว่าจะเป็นเอ่อพระเยซูนะคะ หรือว่าจะเป็นเอ่อองค์มหาเทพ คือเอาง่ายๆที่บอกว่าตอนนี้ไม่ได้แบ่งแยกแล้ว เพราะว่าหลังจากที่แบบ มีสารต่างๆ หลังจากที่ได้ตื่นรู้ หลังจากที่ได้ตกผลึกอะไรมากมาย ก็จะมาบอกจริงๆว่า ศาสนาที่มาทีหลังอะค่ะ พวกองค์มหาเทพพวกแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะมาก่อนแต่คนเราอะค่ะไปแบ่งตามจริตนะคะแบ่งยังไง ก็คือเหมือนกับว่าเราอะค่ะเหมือนเอ่อ ชอบอาหารชอบการแต่งตัวอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันถูกไหมการแบ่งมันก็จะแบ่งตามสไตล์นะคะหรือว่าจริตของคนเรานั่นเองนะคะการปฏิบัติก็เช่นกันแม้แต่สายตื่นรู้ก็เหมือนกันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมบางคนตื่นรู้จาก การปฏิบัติแบบเข้มข้นเลยบางคนตื่นรู้จากการ เรียนรู้ตกผลึก เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยหนูเคยทำทั้งสองสายแล้วไม่ว่าจะเป็นการแบบคาดหวังแบบสุดโต่งก็คือแบบ เนี่ยเวลาเรามูใช่ปะเราวางใจท่านไงแล้วเราก็แบบตอนไปร้องขอหรือตอนไปอธิษฐานจิตอะค่ะ ทุกข์ไงเรามีความทุกข์ใช่ไหมเรามีความเศร้าใช่ไหมพลังงานเรามันแบบ ดิ่งดาวอะทุกคนแล้วตอนเราไปร้องขอท่านนะคะเหมือนจิตเราอะค่ะมันเข้าไม่ถึงท่าน จิตมันไม่ถูกยกระดับขึ้นมามันยังไม่บริสุทธิ์มันยังไม่สายตรงพอแต่พอตอนเรามาเข้าสายจิตวิญญาณเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่า ทำไมหลังๆเนี่ยเราถึง manifest เราถึงเอ่อเริ่มแบบเห็นความเปลี่ยนแปลงเพราะว่าหนึ่งอะค่ะเราวางใจนะคะแล้วก็ เราหยุดการคาดหวังการ manifest การมูเนี่ย จะทำยังไงให้ได้ผลใช่ไหมคะก็คือการที่เราอะค่ะ ตั้งไปว่าเราอะ ต้องการอะไร อ่ะการที่ไปเล่าเรื่องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟังหรือว่าเหมือนการคุยกับพ่อแม่เหมือนการพูดคุยอะค่ะที่ไม่ใช่เป็นการไป ร้องขออะแต่ว่าเหมือนการให้ผู้ใหญ่ค่ะท่านเมตตาเรื่องเนี้ยตอนที่หนูไป เอ่อปฏิบัติอะค่ะก็เจอน้องคนหนึ่งนะคะเขาก็อยู่สายมูเหมือนกันนี่แหละแต่เขาก็เหมือนกับว่า เหมือนกับ มาถามอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าอะไรดลจิตดลใจให้เขารู้ว่าหนูอยู่สายนี้นะส่วนเอ่ออาจจะเห็นในเรื่องของกำลงกำไรหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของอ่าการที่เราแบบเจอโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่ะก็มีหลากหลายเนาะหรือว่าอาจจะเป็นจิตภายในก็ได้เนาะที่นำพาเรามา ให้รู้จักกันนะคะแต่มันไม่สำคัญหรอกค่ะว่า อืมการที่เรา เหมือนกับไวเบชั่นไม่ตรงกันนะคะก็เหมือนกับกฎแรงดึงดูดหรือว่าคลื่นพลังงานนะคะเป็นคนที่ไม่เหมาะสมเป็นสิ่งที่ไม่คู่ควรนะคะสิ่งนั้นก็จะไม่ได้รับถูกไหมคะแต่เมื่อไรที่เรา มีพลังงานที่เหมาะสมมีพลังงานที่คู่ควรสังเกตได้เลยค่ะว่าคนที่ไป ทุกข์แล้วแบบ ดิ่งดาวอะไรอย่างเงี้ยหรือคาดหวังมากๆเช่นแบบแต่ก่อนเราจะชอบบอกว่าเนี่ยต้องกำหนดว่าแบบต้องได้ภายในวันนี้นะต้องได้ภายในเดือนนี้นะต้องได้สิ่งนั้นสิ่งนี้นะเนี่ยคือการที่เราคาดหวังค่ะคาดหวังอย่างเช่นเราตอนที่หนูไปร้องขอเรื่อง อ่า เงินปิดหนี้ใช่ไหมที่หนูบอกหนูเพิ่งได้เงินมาก็คือก่อนหน้านั้นน่ะ ตอนที่หนูไป เอ่อมูอ่ะหนูก็จะคาดหวังว่าต้องมาจากทางนี้เท่านั้นจะต้องได้จำนวนนี้เท่านั้นจะต้องแบบ ได้ภายในวันนี้เดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบปีที่แล้วเป็นอะไรที่ challenge หนูมากนะหนูเข้าตื่นรู้แล้วนะแต่ว่าหนูยังมีการไม่วางใจจักรวาลอยู่ยังไม่ยังยังทำปล่อย flow ไม่เป็นแล้วตอนนี้เหมือนโดนเรื่องเนี้ยจริงๆก็คือถ้าใครรู้นะคะก็คือ การที่เราอะค่ะไม่ไป กดดันตัวเองอะค่ะเหมือนแบบอยากได้มากๆมากๆอะค่ะมันเป็นการขาดแคลนนะคือตอนที่เราแบบ อยากได้มากๆเราคาดหวังแล้วว่าเฮ้ยมันต้องได้ภายในปีที่แล้วสิมันต้องอะไรอย่างนี้ใช่ปะพอสิ้นปีไม่ได้หนูแบบ ผิดหวังมากเลยแล้วหนูเครียดหนูแบบไม่รู้ทำยังไงเลยแต่สุดท้ายเราก็ผ่านมาได้นะไม่มีอะไรที่เราผ่านไม่ได้นะคะส่วน พอเราวางใจใช่ปะเรื่องเนี้ยลืมไปแล้วนะไม่ใช่ว่าลืมนะคือจิตเรา รู้อยู่ลึกๆว่าเราอะยังไงก็ได้นะเพราะว่าเราทำตัวให้คู่ควรเราทำภารกิจให้จักรวาลเราสร้างบุญสร้างกุศลเราช่วยเหลือผู้คนเรา ทำทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะที่ทำเป็นการสร้างบารมีเป็นการพัฒนาตัวเองเป็นการแบบ วางใจแล้วก็ ปล่อยวางแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างไปตามปัจจุบันไปตามภายในค่ะอยู่ๆก็ได้มาแบบงงๆอะทุกคนไม่งงหรอกจริงๆมันมีการสูญเสียไปก่อนแล้วก็ถึงจะได้รับอะค่ะการสูญเสียก็คือทำให้เราไม่ยึดติด แล้วก็ให้เราตื่นรู้ตกผลึกอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เราปล่อยพวกวัตถุภายนอกออกไปแต่ตอนที่ได้รับมาเนี่ยอยากจะบอกว่า คือ ไม่คิดว่าจะมาจากทางนี้อ่ะคือเราไม่ได้สเปคไงว่าต้องมาจากทางไหนเราแค่ต้องการเงินก้อนมาปิดหนี้เราพูดแค่นี้สิ่งใดที่คู่ควรที่เหมาะสมลูกก็น้อมรับนะแต่สิ่งที่ไม่คู่ควรไม่เหมาะสมหรือว่ามันไม่ควรที่มันไม่มันไม่ดีไม่งามมันไม่ถูกทางอะไรเงี้ยหนูก็คือคืนให้อ่ะทีนี้พอหนูได้แบบเจอการสูญเสียไปก่อนแล้วหนูถึงจะได้รับกลับมาหนูก็รู้ว่า แค่เราวางใจ แค่เราไม่ขาดแคลนนะคะเราทำเสมือนว่าเราได้รับแล้วตอนที่เราทุกข์เราเครียดกับปัญหาในเรื่องของการเงินในเรื่องของหนี้สินเราเครียดเรา vibration เราลงทุกวันเรา vibration มันไม่มีพลังงานที่จะมาแบบทำอย่างอื่นอะแต่ตอนที่เราได้อะจิตเราแบบมีความสุขแล้วเรารู้สึกว่าเออเราเนี่ย กินข้าว วันละสามมื้อใช่ไหมไอ้กินขนมอีกสักสองหรือสามมื้อยังไงยังไงต่อให้เรามีแบบ หมื่นล้านพันล้านเราก็ใช้ได้ต่อวันเท่านี้อยู่ดีเออเพราะแค่วางใจเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆใช่ปะอยู่ๆก็แบบ ได้มาอะไรเงี้ยเออก็เลยอยากจะมาบอกนะคะว่าใครที่แบบเหมือนสงสัยนะคะว่าทำไมตอนมูนะแล้วก็ตอนที่แบบเข้าถึงการ manifest ได้ง่ายนะคะก็เป็นเพราะว่าสิ่งนี้นั่นเองนะคะถ้าใครรู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะหรือว่าพลังงานนะคะที่เสมอ กับ เส้นพลังงานเดียวกันนะคะก็จะเข้าถึงตรงนี้นะคะและถ้าเกิดใครนะคะอยากรู้ในเรื่องของ การรวมนะคะหนูว่าคิดไม่ใช่คิดอะได้ปิงแบบมาอาจจะรวมนะคะการเข้าถึงให้กับ เอ่อด้านการปฏิบัตินะคะ รวมกับด้านของจักรวาล เพราะว่าจริง ๆ แล้วอย่างที่บอกคือเป็นสัจธรรมแล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์นะคะ ใครที่ยังไม่รู้เรื่องนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ